สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับ ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาไม่แพงมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ MITSUBISHI TRITON PLUS สี่ประตูออโต้ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบแปด ครับผม เกียร์ออโต้ครับ เครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลครับผม มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถศูนย์บาทไปเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับ คุณลูกค้าหล่อมากครับผม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ ไฟหน้า daylight ครับ กระจังหน้าโครเมียมรมดำครับผม สีสันสวยงามครับ รถไม่เคยทำสีสักชิ้นเลยนะครับผม ใหม่มากครับคันนี้ ช่วงล่างสวยงามครับ ไม่มีผุครับผม ไม่เคยพ่นบอดี้ชุดครับ หล่อจริงครับคุณลูกค้าคันนี้ มีกล้องมองหลังด้วยนะครับผม เป็นเครื่อง สองจุดสี่ MIVEC Clean Diesel นะครับ ประหยัดน้ำมันมากที่สุดเลยครับ คันนี้นะครับ แต่งหล่อสวยลงตัวเท่ครับผม ยางใหม่ๆดอกเต็มๆแน่นๆทั้งสี่เส้นเลยนะครับผม ขับได้อีกยาวไกลเลยครับ โอเคครับ ผมพามาชมข้างในกันต่อเลยนะครับ ภายในนะครับคุณลูกค้า ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มไปเลยครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยครับผม ระบบปุ่มสตาร์ทครับ พวงมาลัย multifunction ครับ ระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับผม มีระบบ cruise control ด้วยนะครับ ระบบล็อกความเร็วครับผม จอ ดี วี ดี ครับ จอสัมผัสครับ เชื่อมต่อ ยู เอส บี Bluetooth ได้หมดเลยครับ แอร์ดิจิตอลครับผม เกียร์ออโต้ครับ เกียร์ Tiptronic ครับผม โอ้โหครับ ออปชั่นนี้ครบล้นๆเลยครับผม เบาะหนังแท้นะครับ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับคันนี้ พร้อมใช้งานได้เลยครับ เบาะหลังนะครับ คุณลูกค้า แทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับ ใหม่มากครับผม เจ้าของเดิมนะครับ ดูแลรักษาอย่างดีเลยครับคันนี้ เป็นรถมือเดียวออกห้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ ผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องด้วยเลยนะครับ จะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับ ว่าเพราะขนาดไหนนะครับผม โอเคครับ ชึ่งเดียวทีเดียวสตาร์ทติดง่ายครับ โอเคครับมาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ ที่เครื่องติดอยู่นะครับคุณลูกค้าโอ้โหครับเงียบมากครับผม และเครื่องนะครับ แห้งๆสนิทไม่มีเยิ้มเลยครับผมคันนี้ แห้งมากเลยครับ เม็ดอาร์คจากศูนย์จากโรงงานนะครับอยู่ครบเลยครับผม เอาที่เรียกกันว่านะครับไม่เคยไขนะครับไม่เคยขยับเลยครับคันนี้ เดิมๆโรงงานเลยนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับ หัวน็อตไม่เคยไขไม่เคยขยับเลยครับผม สวยๆอย่างนี้หายากนะครับคุณลูกค้า เดิมทุกชิ้นเลยครับรถไม่เคยชนไม่เคยทำสีเลยครับผม ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากคุณลูกค้าด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผมผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วครับพร้อมใช้งานได้เลยครับผม ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับได้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม